สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเรียนรู้กันไป by ครูหญิงค่ะ วันนี้คุณครูหญิงจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำสารบัญบนงานของเรานั่นเองค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ในการพิมพ์สารบัญนักเรียนก็จะใช้วิธีในการพิมพ์แล้วก็เคาะนะคะสำหรับวิธีการนี้นะคะ ก็จะทำให้เราพบกับปัญหาเกี่ยวกับการจัดตัวอักษรนะคะ หรือการจัดเนื้อหาที่ไม่ตรงกันนั่นเองค่ะ คุณครูหญิงมีวิธีและมีตัวอย่างดังต่อไปนี้นะคะ ให้เราพิมพ์คำว่าสารบัญค่ะ แล้วจัดกึ่งกลาง กลุ่มสารบัญนะคะ จัดเป็นตัวหนาค่ะ หลังจากนั้นกด enter มาหนึ่งครั้ง แล้วพิมพ์คำว่าเรื่อง หลังจากพิมพ์คำว่าเรื่องเสร็จ นักเรียนก็จะใช้วิธีในการเคาะแท็บใช่ไหมคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าหน้า กด enter ลงมาพิมพ์เนื้อหานะคะ แล้วก็เคาะที่แท็บอีก ก็พิมพ์หน้าค่ะ วิธีการนี้นะคะก็จะทำให้เราทำงานเกี่ยวกับสารบัญนี้ได้ช้า และวิธีในการจัด ให้เนื้อหาตรงกันเนี่ยก็ช้าเหมือนกันค่ะ วันนี้คุณครูหญิงมีวิธีการที่ง่ายกว่านั้นค่ะ เราไปพบกันเลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนพิมพ์หัวข้อสารบัญเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้นักเรียนกด enter ลงมาหนึ่งครั้ง แล้วให้นักเรียนไปที่คำว่าแทรกค่ะ แล้วแทรกตารางมา ทั้งหมดสามคอลัมน์ ส่วนแถวนะคะ แล้วแต่นักเรียนจะเลือกค่ะ นักเรียนสามารถที่จะเพิ่มแถวได้โดยที่เอาเมาส์ไปชี้ที่ตารางนะคะ แล้วก็จะขึ้นเครื่องหมายบวก หลังจากนั้นให้นักเรียนคลิกที่เครื่องหมายบวกก็สามารถเพิ่มแถวได้เลยค่ะ เรามาดูวิธีการในการทำสารบัญที่ง่ายค่ะ คอลัมน์แรกนะคะ ให้นักเรียนพิมพ์คำว่าเรื่องค่ะ คอลัมน์ที่สองให้เว้นไว้ค่ะ ไม่ต้องใส่อะไร คอลัมน์ที่สามให้เราพิมพ์คำว่าหน้านะคะ คอลัมน์ที่สามคอลัมน์หน้านะคะ ให้เราจัดกึ่งกลางนะคะ ในการพิมพ์ หน้าก็จะเป็นการจัดกึ่งกลางเหมือนกันค่ะ ส่วนเรื่องนะคะ ให้เราจัดชิดซ้ายค่ะ พิมพ์เนื้อหาลงไปเลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนพิมพ์เนื้อหาไปแล้วนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าข้อความของนักเรียนเกินกับบรรทัดนะคะ ให้เราเอาเมาส์ไปที่เส้นกั้นนะคะ แล้วคลิกค้างไว้หนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็เลื่อนมาค่ะ ข้อความของเราก็จะขยับมา ส่วนหน้าเช่นกันค่ะ บทคัดย่อหน้าที่หนึ่งนะคะ หน้าที่สองค่ะ หน้าที่สาม หน้าที่สี่ ตรงหมายเลขหน้านะคะ ให้เราจัดกึ่งกลางค่ะ หลังจากนั้นเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเอาเมาส์ไปชี้ที่เส้นกั้นระหว่างเส้นที่สองกับเส้นเส้นกั้นของ คอลัมน์ที่สองกับคอลัมน์ที่สามค่ะ เลื่อนเส้นกั้นนะคะ ไปที่ด้านขวาค่ะ หลังจากนั้นให้เราคลุมที่ตารางค่ะ แล้วก็เลือกคำว่าดีไซน์ตาราง เปลี่ยนเส้นขอบค่ะ เป็นไม่มีเส้นขอบ เราก็จะได้หน้ากับเนื้อหาที่ตรงกันเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือตัวอย่างที่คุณครูหญิงได้ทำไว้แล้วนะคะสำหรับสารบัญค่ะ ที่คุณครูหญิงได้พิมพ์เนื้อหาไว้แล้วนะคะ เราก็คลิกที่หัวเรื่องค่ะ คลุมเส้นตารางทั้งหมด แล้วไปที่คำว่าดีไซน์ตารางค่ะ เลือกเส้นขอบนะคะ เป็นไม่มีเส้นขอบค่ะ เราก็จะได้สารบัญที่เนื้อหาตรงกันค่ะ หน้าก็ตรงกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ สำหรับการทำสารบัญในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ